สวัสดีครับอยู่ผมนะครับชวนโลบข้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ เขาเรียกอะไรจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ คนหนึ่งเขา อยู่ไกลนะครับ พ่อเขาก็พัดลมเสีย เขาไม่รู้จะยังไงเขาก็เลยให้ผมเนี่ยสั่งพัดลมให้พ่อเขาใหม่นะครับ ความเป็นพ่อค้าครับ ลูกค้าเราอยากได้อะไรนะครับ ผมถ้าทำได้ผมจะหาให้ได้นะครับ ผมเลยจัดมาเลยนี่พัดลมนะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าวนะครับ แต่ว่าเมื่อลูกค้าอยากได้นะครับ เดือดร้อนผมก็ต้องจัดให้นะครับผมนี่จัดมาให้หนึ่งตัวนะครับผม ก็ พัดลมขนาดกำลังดีสำหรับคุณลุงคุณลุงรับหน่อยครับพัดลมอ่ะลูกจัดมาให้แล้วนะครับลุงอ่ะตัวใหญ่
อืมได้แล้ววันนี้
ได้แล้วครับผมพัดลมไม่ร้อนแล้วทีเนี้ยนะครับ ก็ ลูกค้าผมนะครับ คนไหนก็จะมีอะไรที่ ผมพอทำได้นะครับ ก็โอเค ผมจะจัดให้นะครับผม เจอกันครับผม